เขาน่ารักมากนะทุกคน เขาพูดถึงมารวยของเขาก็พูดถึงรถเขาเขาแบบ เอ็นดูอ่ะ แล้วในวัยยังไม่ถึง30อ่ะ ตัดมาที่เรา <laughs> ยังไม่มีอะไรเลย น้อง20กว่าๆคือแบบเขามีบ้านมีรถมีเขามีทุกอย่างแล้วอะ แล้วเขาแบบ จริงๆเขาจะหยุดนิ่งอยู่เฉยๆก็ได้ แต่เขายังเดินต่อ เพราะว่าเขารัก FC ที่ FC สนับสนุนเขาอยู่แล้วเขาชอบ เขาพูดถึงรถแล้ว เขามันเป็นความฝันของเขาตั้งแต่เด็กๆอะที่เคยนั่งรถสปอร์ตป้านั่งรถหรูป้าแล้ว ความฝันอยากมีอะเขาทำได้อะ ตัดมาที่เรา โอ้ย นั่นแหละ น่ารักทุกคนน้องน่ารักมากแล้วคือแบบว่าเป็นเด็กที่แบบว่า เขาไม่ละความฝันเห็นไหม เขายังต้องไปเรียนต้องไปหัดพูดหัดอะไรให้มันชัดอะไรอย่างเงี้ย รีวิวเพื่อน นั่นแหละ ความดังเข้ามาเพื่อนมันก็จะเข้ามาเยอะ อะไรก็แล้วแต่เงินมีความดังมี บุญบารมีของเขาอ่ะ ทุกคนไม่รู้จะพูดยังไงสองคนเนี้ย ทั้งนุกทั้งปายอ่ะ
หมูกระทะร้านบูมอร่อยไหมอร่อยมาก อร่อยมากทีแรกว่าจะแอบไปกินหมูกระทะมันแป๊บเดียวแล้วก็จะกลับ แต่พอมันรู้ว่าเราไปปั๊บมันรีบขี่รถมาหาเลย ก็เลยได้นั่งคุยกันนิดหน่อย รีวิวเพื่อนบูมเพื่อนบูมเป็นเพื่อนที่อาจจะเพิ่งรู้จักกัน แต่เป็นเพื่อนที่น่ารัก แล้วก็ take care เรามาก แล้วก็ เป็นต้นแบบการใช้ชีวิตได้เลย แต่ก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดกันมากมาย นั่งคุยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่อง การทำงานของบูมเหมือนกัน ไม่ว่าที่บูมจะเป็นวิทยากรเหมือนกัน เราก็อยากเป็นนะ เห็นนั่งฟังบูม ก็ไปแบบเป็นอาสาสมัครไปฟรีไปอะไรพวกนี้ไป เป็นวิทยากร สร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ ตามมหาลัยหรือว่าตามที่ หน่วยงานของภาครัฐ หรือว่าเป็นหน่วยงานการทำงานอะไรพวกนี้ก็น่าสนใจ ขับรถกลับเองเหรอ น่าจะมีคนขับช่วยด้วยครับไม่ต้องเป็นห่วงนะ สบายมาก แต่ตอนนี้ก็พยายามฝึกพูดให้มันชัดอยู่ เวลาเราพูดอะไรหรือว่า ไม่ว่าเราทำอะไรพูดอะไรจะพูดให้มันชัดมากกว่าเดิม โดยเฉพาะคำว่ากำลัง กำลัง เราจะไม่ใช้คำว่ากำลัง เราจะใช้คำว่ากำลังให้มันได้ก่อนตอนนี้ เราภูมิใจในตัวเธอที่สุดนะ ขอบคุณครับ เรากลับไปดูคลิปเก่าๆเราบางวันก็นั่งถ่าย TikTok บางวันก็นั่งลองไปถ่ายตัวคลิปเก่าๆจนคิดว่าเราก็มาไกลเหมือนกันนะเธอ เหล็กออกได้ออกแน่นอนเหลือแค่ตรงนี้ เนี่ยข้างในนี้เข้าเสร็จปุ๊บแล้วออกเลย คุณหมอบอกแบบนี้แหละ คุณพารวยเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของปาเอง เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบรถอยู่แล้ว ทีแรกมีรายการรถแข่งติดต่อมาด้วยนะ เกือบจะได้ไปแข่งรถแล้ว แต่ตอนนั้นด้วยคิวหรือว่าอะไร คิวงานของเรามันแน่นมันก็เลยไม่มีคิวที่จะไปแข่งพร้อมๆเขา แต่เรื่องคุณพารวยอ่ะมันมี story โดยที่เราก็เป็นคนชอบรถสปอร์ตอยู่แล้ว ชอบดูแต่ไม่เคยคิดว่าจะได้ครอบครอง ชอบดูรีวิวไม่ว่าการแข่งการขับกี่แรงม้า เราชอบอะไรที่มันเป็นความเร็วอยู่แล้ว แต่เราไม่ได้คิดว่าเราจะมานั่งขับเร็วอะไรหรอก เราแค่มองมันก็มีความสุขแล้ว มันก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายของวัยก่อนวัย30ว่ามีรถสปอร์ตสักคัน เพราะว่า ตอนเด็กๆเคยนั่งรถของป๊าแล้วชอบมาก เราก็เลยมีโอกาสก็ทำ ออกกำลังกายด้วย อยู่ตรงหอเรามันมี สระว่ายน้ำด้วยนะ เดี๋ยว ถ้าพรุ่งนี้ฝนไม่ตกฝนไม่รินเราจะไปเล่นสระว่ายน้ำอยู่ เพราะว่าเราซื้อไว้แล้ว สัญญาว่าจะออกกำลังกายอยู่นิดหน่อย รถสปอร์ตคันแรกก็เลยเป็นอะไรที่ทัดใจที่ป๊า มาเป็นคนนั่งเบาะข้างๆคนแรกให้ คอนโดเลย มันหอ มันคือหอ มีชุดว่ายน้ำแล้ว ซื้ออยู่ตลาดนัด เมื่อวันก่อนไปกับพี่เบส แต่หอของไปก็อยู่ใกล้ๆหอของพี่เบสนั่นแหละ เหงาไหม ก็ สบายๆครับ นั่งดู ไปเรื่อยๆแล้วก็นั่งคิดงานด้วย ช่วงนี้ใช้สมองเยอะนิดนึง